เหมือนจะฝ่าดราม่ามาได้สักพักนะคะ แต่ยังว่าขยับตัวทำอะไรก็มักถูกจับตามองอยู่เสมอสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างตั๊กแตน ชลดา แต่จะเห็นว่าที่ผ่านๆมานะคะ เจ้าตัวก็พยายามที่จะโนสนโนแคร์ คอมเมนต์ด้านลบนะคะบั่นทอนกำลังใจ เดินหน้าทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่เรื่อยมา และจะเห็นได้ว่านะคะว่าก่อนหน้านี้ตั๊กแตน ชลดาค่ะ ก็ได้หันมาดูแลตัวเองพร้อมกับเปลี่ยนลุคการแต่งตัวที่เรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ ซึ่งงานนี้นะคะก็หนีไม่พ้นเรื่องกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงถึงภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปค่อนข้างมาก แต่ทว่าสิ่งหนึ่งที่ตั๊กแตน ชลดานะคะโดนทักอยู่เป็นประจำนั่นคือความอวบอันที่มีมาก ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะถ้าใครยังจำได้ดี ตอนที่เธอหยุดเล่นงานคอนเสิร์ตในช่วงโควิด -19 ตั๊กแตน ชลดาค่ะก็ถูกชาวเน็ตบูลลี่หุ่นที่เปลี่ยนไปจากเดิมสารพัดเลยค่ะวิจารณ์แรงๆสั่งให้ลดหุ่นด่วน จนกระทั่งนะคะเธอได้ลุกขึ้นมาลดน้ำหนักจนผอมเพรียว จากน้ำหนักเกือบ 80 โลตอนนี้ก็เหลือ 55 กิโลและยังขายชากาแฟลดน้ำหนักที่เธอกินเองอีกด้วย
ไม่ชอบเลยไม่ชอบคนที่แบบ บูลลี่คนอื่น ทำไมอ่ะทำไมต้องบูลลี่อ่ะทำเพื่ออะไรอ่ะเพื่อความสะใจเหรอเพื่อให้อีกคนนึง ดูเตี้ยต่ำลงหรือแบบ หรือยังไงถ้าเขาดูไม่ดีเขาถูกคนอื่นหัวเราะเยาะเย้ยแล้วคุณจะรู้สึกสะใจเหรอหรืออะไรแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วปะว่าเฮ้ยไอการบูลลี่คนการเหยียดคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โคตรแย่อะ
จากนั้นล่าสุดค่ะกลับมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะเมื่อตั๊กแตน ชลดาค่ะได้ทัวร์คอนเสิร์ตที่ห้างเซ็นทรัลมหาชัยจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีแฟนๆไปรอดูเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นคลิปที่ว่อนโซเชียลขนาดนี้นะคะที่ตั๊กแตน ชลดาค่ะกำลังโชว์ร้องเพลงอยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้แต่ชาวเน็ตค่ะกลับไปโฟกัสที่หุ่นของเธอที่ใส่กางเกงเล็กรัดไปจนพุงปิ้นนะคะและชุดที่ใส่ก็ดูแกงมากเลยทีเดียว โดยจากคลิปดังกล่าวนะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นถ้าลดหุ่นจะสวยมากค่ะไม่ได้ผอมนะชุดแม่ไม่ผ่านแต่เสียงดีเหมือนเดิมหวานๆช่วยแม่ดูด้วย ชุดสู้ชีวิตมากแต่หุ่นสู้กลับแต่สิ่งที่ไม่มีเปลี่ยนแปลงคือเสียงนาง คนออกแบบชุดให้น้องนี่แกงน้องตลอด ปรับกระโปรงให้เอวหลวมกว่านี้นะคะมันจะดูไม่แน่นแต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนนะคะเข้ามาปกป้องตั๊กแตน ชลดาค่ะว่าพี่แกก็ไม่ได้อ้วนอะไรขนาดนั้นนะแต่กางเกงน่าจะตัวเล็กจนรัดเกินไปและก็มีอีกหนึ่งข้อความค่ะบอกว่าทำงานก็เหนื่อยแล้วยังมาเหนื่อยกับคนที่ชอบบูลลี่อีกโฟกัสที่ผลงานกันดีกว่าเนาะ ชาวเน็ตก็ชอบจับผิดวิจารณ์อยู่ไม่จบนะคะ แต่พอเขาเอาเรื่องจ่อฟ้องก็นั่งเช็ดน้ำตาดราม่าไหว้สวยรวยกระเช้าแทบทุกราย ดังนั้นนะคะ ควรคิดก่อนพิมพ์ตั้งสติก่อนด่าใคร อย่าหาว่าไม่เตือนนะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ